อ๋อโกนหนวดโกนหนวดมันแดง สวัสดีครับ ทุกคน ไหนเล่นเพลงอะไรเล่นเพลงอะไร
แต่ถ้ามองมันไม่กล้าจีบทุกคืนก็เก็บไปเพ้อ ร้องไปละร้องไปแค่นี้ ดีแค่นี้ดีเป็นเท่าที่ร้องอ่ะ สวัสดีครับทุกคน
โอ้ หล่อโอ้ยเท่นะเนี่ย
นี่ใส่เสื้อ เก็บทรงเก็บทรง
ไม่มี
มาไวมากมาตั้งแต่ สามทุ่มยี่สิบห้า นะครับ
ไม่ อ๋อ ไม่ใช่คนโทรหาแล้วมีสิทธิ์รับรู้ด้วยไหมครับ ได้ครับ แง่สวัสดีครับ
ดีครับทุกคน
เฮ้ยเราเอาอีกแล้วเหรอไม่ขาวก็ดำไม่ดำก็ขาว
ดี 25เลย อะไรนะ
ไม่ขาวก็ดำไม่ดำก็ขาวอีกแล้วเรา
เออก็จริง
ทำไมเราจะหยินหยางกันทุกวันสวัสดีครับพี่จีน
อ๋อใช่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  ออกงานเนี่ยบูมบูมกับปอนออกงานด้วยกันครั้งแรกวันที่8นี้นะครับ8ที่จะถึงเนี่ย
วันที่8นะครับ8กรกฎาคม
นู่น8 ธันวา
ชื่องานว่าตะฮะ
8 ธันวาปี
เฮ้ยนิ้วใครนิ้วใคร
8 ธันวาปี69
โอ้ยไทย ขอบคุณครับ ปี69
69
ครับน้อง
69ของนี่นะของฝั่งนู่นนะของฝั่งยุโรปนะ ไม่ใช่ฝั่งไทยนะ อีกน่าจะอีกประมาณ50 ปีอ่ะ ตอนนี้ปีอะไรอ่ะตอนนี้ปี2024
อาจจะเป็น 2024
69 2069อ่ะ นะออก
40กว่าปี
ใช่
ก็ได้เห็นจะเป็น ปอนบูมที่เวอร์ชั่นย้อมผม
แล้วผม
แต่ ไม่ได้ย้อม
มันขึ้นเองตามธรรมชาติ
ย้อมผมแต่ <laughs>
มันขึ้นเองตามธรรมชาติ
เอาละปอนเจอพี่แน่ได้ครับพี่เมบีเอาอีกแล้วเหรอ อ่ะ วันนั้นไปงานใช่ปะ วันนั้นไปงาน สักวันหนึ่งผ่านมาละ
อ่ะไม่หมายถึงคือจะเล่าเรื่องของปอนใช่ไหม
งานล่าสุด ใช่
โอเค
คือไปออกงานแล้วโดนแซวยับ อยู่คนเดียวไง
อ๋อออกงานที่ออกไปที่ลงตอรี่วะ
ใช่
เหรอ
เออแล้วโดนยับเลย
เออเห็นอยู่เห็นหลายตอรี่อยู่อะไรอ้วนๆอ้วนๆ
เออนั่นแหละ พี่เมบีทำอะไรปอนไม่ได้ทำเลยจริงๆใครหูแดงครับบอกเขาไปผมไม่ได้หูแดงเนี่ยตอนนี้ปากแดงแทน
เออเนี่ยปอนปากแดง
ตรงเนี้ย โกนไม่เป็นไง
โดนอะไรมาโดนอะไรมา
มีดโกน
โดนมีดบาด
เหรียญบาท
ตอนบาดร้องไง
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
ออนเมื่อไหร่ครับอยากดูแล้ว
น้องโอ้ยโอ้ย
ออนเมื่อไหร่ ออนวันที่
9 กันยา ใช่ไหมใช่
ใช่ บูมโกนหนวดให้น้องหน่อยค่ะ
ได้ครับได้
รอบหน้า รอขึ้นเฮ้ยเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครั้งหน้าไปโกนให้เลย
โกนหนวด
อย่าส่งอย่างนี้
<laughs>
อย่าส่งอย่างนี้อย่าส่งอย่างนี้
อ้าวโกนผมไม่เอานะ
ไม่โกนผมเดี๋ยวไม่รอเฮ้ยไม่ไม่ถึงโกนผมก็รอ
โอ้
โกนคิ้ววะล่ะแต่ครั้งหน้าไปโกนคิ้วให้
พูดดีพูดดีพูดดีแต่ โกนคิ้วเหรอ
ไปบวชด้วยกันไหม
อ่ะปะ นุ่งเหลืองห่มเหลือง แหมหนวดขึ้นเลยนะ หนวดผมขึ้นไว้ แล้วบูมรู้ไหมคะว่าอ้วนคืออะไร
แล้วสรุปใครอ้วนไม่มีใครอ้วนครับ
มีคนถามว่าแล้วบูมรู้ไหมคะว่าอ้วนคืออะไร
อ้วนคือหมู
อ้วนคือหนู
อ้วนคือหนู
อ่า
เฮ้ยหมูผู้เป็ดหมูหมู
อ๋อหมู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  แล้วไปหมูเนาะ
หมูหมู
หนูโอเค โอเคหนู หนูแล้วบูม
ใครกล้าแซวใครกล้าแซวน้องปอนโอ้โหเต็มเลยครับแม่นัท ตอรี่
เต็มครับ
คือน่าจะประมาณ7-8 คนนะ
แล้วคือผมอยู่คนเดียวด้วยไง
โดนลุมเหรอโดนลุม
โดนก็นี่ไงวันที่8เนี่ยช่วยกัน
โอเคโอเคเดี๋ยวโดนเราลุม
อ่ะ
ไม่เดี๋ยวโดนเราอ่ะสองลุมลุมกี่คนอ่ะน่ะเราจัดการก่อน
อ๋อใช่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 
จริง
ไม่มีใครแซว
เดี๋ยวไม่นัดช่วยลุม
ใครทำอะไรปอน ลุม ลุมเขา
ลุม ลุมเขา <laughs> ลุมเรา หนักกว่าเดิม
จบ กินอะไรอย่างจ้า
เดี๋ยวเรียกหมาของ แม่นัดมาช่วยลุม แม่นัดนี่เลี้ยงหมาเป็น10 ตัวนะ เป็น 10 ตัวนะเออเลี้ยงเป็น10
จริงเหรอ
ตัวจริง
อันนี้จริง
ๆจริงๆจริงๆเป็น10อ่ะ
ๆชื่อ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันแต่เป็น10อ่ะรู้อ๋อห้าห้าเออห้าตัวห้าตัว
อ่า
คือแบบพอไปเที่ยวที่ไหนปุ๊บก็คือเข็นรถเข็นหมาแล้วก็มีหมาอยู่ห้าตัวในรถเข็นอ่ะ
โกหกดิ แสดงว่าตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กพันธุ์อะไรนะครับแม่นัท
อันนี้ไง
ชิสุ ชิสุกับชิวาว่านะ
ชิ
หรือปอม อ๋อปอมปอม
ได้บูมได้ เขาบอกได้บูมได้อะ
ได้อะไรครับ
ที่บอกว่าเราจะไปลุมเขาไง
อ๋อได้ได้ครับได้
ได้ได้ ได้เลย พร้อมเลยอ่ะ พรุ่งนี้
เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนได้ปูด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถือธง
อยู่ตรงอะไร
พรุ่งนี้ไปถือธงธง ธงมอ มันคือ ประกวดเดินพายพาเลท
อ่า
ไปดูป่ะไปดูป่ะ
ทากันแดดนะทากันแดด
เป็นห่วง
อืมเป็นห่วง แต่เมื่อไหร่ จะเห็นทั้งคู่พาขุนศึกไปเที่ยว ไปวะไปวะพาขุนศึกไปเที่ยววะ
วันไหน
พาไปเที่ยวทะเลวะ
เอ้ยเอาดิ
เอ้ย พูดถึงพาหมาไปเที่ยว เมื่อเช้าอ่ะเห็นนี่อยู่เห็นคนลงคลิปอ่ะเป็นตู้อ่ะ ตู้ที่แบบไซส์เท่าหมาอะที่แบบหมาแบบพอแบบหันตัวได้
เป็นตู้ไซส์เท่าหมา
นั่นแหละเปิดฝาตู้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
เปิดฝาตู้แล้วก็เอาหมาใส่ให้หมาเข้าไปอยู่ในตู้ แล้วก็ปล่อยลงไปในทะเล
หมาเข้าไปอยู่ใน ตู้
แล้วก็ปล่อยลง
แล้วปล่อยลงไปในทะเล
ไม่พาหมาไปดำน้ำนี่ไงเราจะพาหมาไปดำน้ำกันวะ
หรอ
เอาวะ จริงๆ
เอาไหมล่ะ
เห็นใน TikTok
อ่าได้
คือแบบอยากพาขุนศึกมากเลย แล้วมันก็ไปเห่าฉลามในทะเลอ่ะ
วัน
มันจะมีหมาสักกี่ตัวบนโลกที่ได้เห่าฉลามคิดดู
แล้วก็จะเป็นแค่ขุนศึก
ใช่ โคตรเจ๋งหรือเราทำธุรกิจกันไหม
อ่ะแล้วเราอยู่ไหน ธุรกิจตู้หมา
ไม่เราจะต้องเป็นหัวแถว เข้าใจปะ
อ่าตั้งแถวใหม่
หัวแถว
เราไปตั้งแถวใหม่กันดีกว่า
เราจะเป็นสันติเราต้องเดินตามรอยสันติ
ว่ายน้ำหมดแล้วน้ำหยดลงหินหินเป็นห่วง อ่ะ
ถามขุนยัง ยังไม่ถามเพราะนอนทั้งวันขุนศึกอะ
คืออันดับแรกคือขุนจะปลอดภัยแต่เราล่ะ
ไม่ปลอดภัย เฮ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าฉลามอ่ะไม่กินคน
หรอ
จริงๆจริงๆจริงๆแล้วพอฉลามมาใช่ปะเราทำอย่างนี้ ฉลามว่ายมานะสมมติฉลามว่ายมา เราว่ายอยู่ใช่ไหมเราว่ายอยู่ เรา
อ่าว่าอยู่
เว้ย ใส่มัน จริงๆ จริงๆเขาบอกว่าถ้าทำมืออย่างเงี้ย แต่ที่จมูกฉลามอะที่มันเป็นในตรงเนี้ยเป็นแบบที่มันยื่นออกมา
เออเออ
ถ้ามึงแตะมันอะมันจะหันหน้าไปทางอื่น จริงๆเรามี skill เราต้องใช้ skill เต้น TikTok ของเราให้คุ้ม พอมันว่ายปุ๊บเหมือนมันจะโจมตีใช่ปะเราเว้ย ใส่มัน นั่นแหละ
เว้ยและแขนก็จะหายไปข้างหนึ่ง
<laughs> ไม่จริงๆอันนี้เรื่องจริงคือนักประดาน้ำอ่ะเขาใช้วิธีนี้กัน เชื่อดิ
สูตรไหนแหละ
ลองลองป่ะ
สูตรไหน สูตรไหน
สูตรนักประดาน้ำ ลองดูไหมพาขนศึกไปด้วย เอางี้เอางี้
ได้
เดี๋ยวเราไปลองเที่ยวก่อนไปลองเที่ยวเสร็จปุ๊บ
อ่ะเราไม่เราต้องไป survival ก่อนว่า
ไป survey ไป survey
เป็นยังไงบ้าง survival ด้วยเลย
เสร็จปุ๊บ มารอบที่สองถ้ามีชีวิตกลับมานะรอบที่สอง
พาคุณศึกไปด้วย
พาคนสึกไปด้วย พาคนสึกไปด้วย แล้วรอบที่สามถ้าสมมติไปรอบที่สองแล้วเรายังติดใจเข้าใจไหมเรายังแบบสนุกกับมันอะ
<laughs>
รอบที่สามอะเราเปิดธุรกิจเลย
อ่า
เพราะเราจะเป็นหัวแถว
ตั้งแถวใหม่
ใช่
เราต้องเป็นหัวแถว
เราจะเป็นหัว เราจะเปิดธุรกิจดำน้ำกับสัตว์เลี้ยงของคุณนี่ชื่อธุรกิจ
ก็คือสัตว์เลี้ยงจะปลอดภัยแน่นอน100%
แน่นอนใช่เพราะอยู่ในตู้กระจก
แต่ แต่
นั่นแหละก็มีชีวิตที่ปลอดภัยแน่นอนถ้าคุณมาที่ธุรกิจของเรา
แต่
คุณมั่นใจได้ว่าธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่ปลอดภัย
อโย ธุรกิจครอบครัวใช่ครับธุรกิจครอบครัวแต่จะเหลือแค่
business
อาจจะเหลือไหม
ไม่เหลือแค่คุณสึก
อาจจะเหลือแค่คุณศึก แล้วคุณศึกก็จะเป็นคนที่สืบทอดมรดกต่อไป
อืม แม่นัทบอกว่าทนน้องบูมหน่อยนะครับปอน
ครับ
ถูกต้องทนกันหน่อยอยู่ด้วยกันคือถ้าใช้ชีวิตอะ ต้องรู้จักอดทนเข้าใจไหม ถูกต้องไหม
เอางี้ เดี๋ยวไปซื้อ ยาพาราสัก
อืม
เยอะๆยาแก้ปวดหัวมา
อืม เพื่อ
แล้วเราจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
โอเคได้ เดี๋ยวมา
ก็คือยาพาราเดี๋ยวกินไปไหน
ซื้อยาพารา
โอเค
<laughs>
ได้
เดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อหลังลงไลฟ์
ฮะ เอามาให้วันที่8
โอ้ยตอนนั้นแม่ปวดหัวไมเกรนตายแล้ว
ตอนนั้นสายน้ำเกลือโยงแบบพัน ไม่ถึงทนเขินอาคาทนหน่อย